بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอสันติความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงได้ประสบแก่ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องมารยาทของการถือศีลอดนะครับ สิ่งที่เป็นมารยาทของผู้ที่ถือศีลอดนั้นก็คือเราจะต้องรับประทานอาหารสะโฮดนะครับ เราอย่าได้ ทิ้งโดยไม่จำเป็น แต่รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าตะซะฮารูฟะอินนะฟิสซะฮูรบะเราะกะฮ์ ท่านทั้งหลายจงรับประทานอาหารเถิดเพราะว่าอาหารสะโฮดนั้นมีบะเราะกะฮ์ อันนี้บันทึกโดยบุคอรีและมุสลิม ท่านมิกดาด อิบนิมะดีกะรับได้รายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อะลัยกุม บิฮาซะสะฮูร ฟะอินนะฮูฮุวัลกะซาอุลมุบารัก ท่านทั้งหลายจะต้องรับประทานอาหารสะโฮดเพราะมันเป็นอาหารที่มีความมงคล มีความดีนั่นเอง นะครับฉะนั้น ก็ไม่ควรจะทิ้งนะครับ ก็เราจะคิดว่ายังไงว่าเป็นอาหารสะโฮดนะครับ สะโฮดนั้น ท่านนบีซะอีดอัลคุดรีได้รายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อัสซะฮูรบะเราะกะฮ์อาหารสะโฮดนั้นมีความดีงาม วะลาตะดะอูฮูท่านอย่าได้ ทิ้งมันไป วะลาอัน ยะจระอะฮะดุกุมจุรอะตะมาอินถึงแม้ท่านจะดื่มน้ำ สักเหยือกหนึ่งก็ถือว่าเป็นสะโฮดแล้ว ฟะอินนัลมะลาอิฟะอินนัลลอฮุวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลัลมุตะซะฮิรีน แน่นอนอัลลอฮ์และมลาอิกะฮ์นั้นจะสรรเสริญศอลาวาตให้กับผู้ที่ รับประทานอาหารสะโฮด ครับอันนี้ก็บันทึกโดยอาหมัด เวลาของอาหารสะโฮดนั้นตั้งแต่เที่ยงคืนไปนะครับจนกระทั่งถึงรุ่งสางก็คือพยัดขึ้น แต่ว่าที่ดีที่สุดมุสตะฮับนะที่ชอบให้รับประทานก็คือตะคีร ให้ล่าไป ทั้งนั้นได้มีรายงานจากเซดบินซาบิตรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่าตะซะฮัรนะ มา รอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราได้รับประทานอาหารสะโฮดพร้อมกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซุมมะกุมนาอิลัสศอลาห์หลังจากรับประทานแล้วเราก็ ลุกขึ้นยืนละหมาด กุนตุ ฉันก็ได้ถาม ท่านเซดบินซาบิตว่า กัมกานะมิกัมกานะกัดรูมาบัยนะฮูมา ระยะ เท่าไหร่ที่ท่านรอซูลเนี่ย นะปล่อยจากการละหมาดแล้วก็ มาถือศีลอดแล้วก็มาละหมาด ก็ละคอมซีนะอายะตัน ท่าน เซด ก็ตอบว่า ห้าสิบอายะนะครับ อันนี้ก็ ก็เป็นการยืนยันนะครับประมาณประมาณนั้นห้าสิบอายะก็ไม่มากมายอะไรอันนี้บันทึกโดยบุคอรีและ มุสลิม อันนี้เซดได้ถาม ได้ถามนบีนะครับนบีก็บอกว่าประมาณห้าสิบ ท่านอัมรอิบนุมัยมูน ได้กล่าวว่า บรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นอาญะลันนัสอิฟตอรันวะอับตอฮุมซะฮูรัน คือจะเป็นผู้ที่ รีบ ในการละศีลอด และก็ให้ล่าช้าในการทานอาหารสะโฮร นะครับ ส่วนอบีดารินอันกิฟารีก็ได้รายงานบอกว่า เป็นหะดีษมาร์ฟูอนะครับที่บอกว่าลาตะซาลอุมมะตีบิค็อยริน มาอัจลุลฟิตรวะอัครุสซะฮูร ประชาชาติของฉันนั้นยังคงอยู่บนความดี ตราบใดที่เขานั้น รีบละศีลอดและก็ล่าช้าในการรับประทานอาหารสะโฮร ประเด็นต่อมาถ้าท่านพี่น้องสงสัยว่า แสงพยัตนั้นจะขึ้นหรือยังในขณะที่เขากินอยู่ ก็ให้เขากินไปนะครับดื่มไปจนกระทั่งเขาแน่ใจว่าแสงพยัตนั้นขึ้นแล้ว เพราะได้ลึกได้ยึดตามตัวบทที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า วะกุลูวัชรบูท่านทั้งหลายจงกินจงดื่ม ฮัตตายะตะบัยยะนะละกุมจนกระทั่ง ชัดเจนสำหรับท่านแล้วอันคอยตุลอับยัดมินันคอยตินอัสวะดิมินันฟัจริ ด้ายขาวจากด้ายดำเนื่องจากแสงพยัต ด้ายขาวก็คือเมื่อชัดเจนแล้วเมื่อเมื่อมีแสงพยัตขึ้น นะเมื่อก่อนมันมืดอยู่ถ้ามีเห็นแสงขึ้นแล้วนั่นแหละก็ถือว่าได้เวลาที่ต้องหยุดกินแล้ว ท่านมีชายคนหนึ่งได้ อยู่กับท่านอิบนุอับบาสนะครับ เล่าว่าอินนา อินนีอัตซะฮารุฉันเนี่ย ทานอาหารสะฮดอยู่ ฟะอิซาชะกักตุอัมซักตุเมื่อฉันสงสัยเนี่ยฉันก็เลยหยุดกิน ฟะกอลอิบนุอับบาสอิบนุอับบาสก็กล่าวว่ากุนกินไป มาชะกักตะฮัตตาลาตะชุก นะอย่าได้สงสัย กินไปจนกระทั่งไม่มีการสงสัยก็คือแน่ชัดนั่นเอง ท่านอบูดาวูด ได้กล่าวว่าท่านอบูอับดุลลอฮ์ ได้ กล่าวว่าอิซาชักกะฟิลฟัจริ ยะกุลฮัตตายัสตัยกนะตุลูอู ตุลูอูนะครับ เมื่อท่านสงสัยว่าแสงพระอาทิตย์ขึ้นยังก็กินไป จนกระทั่ง ท่านแน่ใจหรือเขาแน่ใจว่า ช้ำดวงอาทิตย์นั้นมันขึ้นแล้ว ครับก็สรุปว่าให้เราแน่ใจ แต่ปัจจุบันนี้ก็มีการ อะไรครับฮิซาบการคำนวณวิทยุเขาก็บอกไว้ นะครับ ท่านแน่ใจ รายการไหนก็เอาตามนั้นนะครับเพราะว่าการฮิซาบของแต่ละ ที่ไม่ค่อยตรงกันที่ห่างกัน สองนาทีบางคนก็ห้านาทีบางที่ก็เจ็ดนาที อันนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิจของท่านนะครับว่า เอาที่ท่านแน่ใจไป บางคนบอกว่าเอายังไงอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดอาดานไปแล้วรีบไปละหมาดยังไม่ได้ ละหมาด ก็ให้หยุดกินละหมาดก็รอหน่อยล่าหน่อยได้นะให้มั่นใจ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับต้องทำอยู่บนความมั่นใจ ครับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะ